สวัสดีครับคมเพชร
สวัสดีครับ
คว้าชัยได้อีกแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ ประกบเจอกับก้องชัยภาคที่สาม
ก็ตอนแรกก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ชก รายการใหญ่ครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในรายการศึกใหญ่ไตรมาส2ครับ แล้วก็โอกาสให้เจอกับก้องชัยก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าน้องเขา ช่วงหลังพัฒนาขึ้นมาเก่งขึ้นเยอะมากครับ
เคยเจอกับเขามาแล้วสองรอบ
2รอบครับ
ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชนะมา2รอบครับ รอบนี้รอบที่3ก็ชนะคะแนน
อืมเราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ
ก็วางเกมมาดักเตะหัวครับ ว่าจังหวะเขาออกหมัดก็เตะหัว
พูดถึงรูปเกมนิดนึงครับ เริ่มมามั่นใจและช่วงยกไหน
ก็ 1-2 ผมก็มั่นใจนะ มั่นใจว่าออกแข้งได้เยอะได้เนื้อได้เน้นกว่า แต่ว่ามันก็มีบางจังหวะที่โดนหมัดแล้วเรารู้สึกวูบวาบที่เมา แล้วก็ยก3เขาเร่งเกม แล้วก็กำลังขาผมมันล้ามันเตะไม่มีน้ำหนักผมก็เลย แล้วก็โดนหมัดด้วย พอโดนหมัดแล้วมันขาดสติ มันก็เลยบวกมั่ว หลับตาบวกมั่วตัวเลย แล้วก็โดนเมาไปเมามาเหมือนกัน แต่ว่าก็คิดว่า 1-2 ออกได้เนื้อๆเน้นๆกว่าเยอะ
ก็มองว่าสองยกเรากินแล้ว
มองว่า2ยกทำได้ดีกว่าเยอะครับ แล้วยก3ก็
อาจจะมีเสียวหน่อยนะ
เราก็ มีเมาแต่ว่าเราก็โต้ทุกดอก แล้วก็โต้ออกหมัด
ครบยก
สู้ตลอด
ยังมั่นใจไหม
ครบยกก็มั่นใจครับมั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนั้น
ก็มั่นใจอยู่ประมาณ 70%
พอกรรมการประกาศผลคะแนนให้
ก็เป็นไปตามคาดที่ ตั้งไว้
เฮ้ยอันเนี้ยรอบสามแล้ว
ครับผม
สามไฟต์ไฟต์ไหนเหนื่อยสุดเลย
ก็เหนื่อยทุกไฟ <laughs> เหนื่อยทุกไฟ เบียดทุกไฟครับ เบียดกันตลอดทุกไฟเลย ก็ ภาค2เบียดกันตลอดทั้ง3ยก แล้วภาคแรกเบียดกันตลอด3ยก ภาค2มาผมทำได้ดีกว่า 1-2 แล้วก็น้องเขาไล่ต่อยยก3ไล่ไม่ทัน
เหมือน
ภาคนี้ก็ เหมือนเดิม ต้นๆผมคิดว่าผมดีกว่านะ ผมยังไม่ได้ไปดูเทป แต่ในความคิดผมคิดว่าดีกว่า แล้วก็ยก3ผมก็แกว่งไปแกว่งมาครับ
โดยรวมพอใจผลงานโดยแค่ไหนครับไฟต์นี้
ก็พอใจผลงานก็คิดว่าชกสนุกนะ คิดว่าชกสนุกก็โอเค
มีจุดไหนบ้างครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็เหมือนเดิมทุกไฟครับ หน้าเปิดแล้วก็มือตก ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขอยู่ แต่ว่าพอขึ้นไปชกจริงๆ มันก็ชอบตก ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เล็ก มันก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ไฟต์นี้ซ้อมไหนครับ
ไว้นี้ผมซ้อมอยู่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือ
อันนี้คือเราย้ายมาซ้อมที่นี่
ใช่ครับใช่
เต็มตัวแล้ว
ครับ
มีโอกาสกลับไปต่อยห้ายกไหมครับ
ก็ อันนี้แล้วแต่หัวหน้าค่ายกับโปรโมเตอร์ครับ เพราะว่าตอนนี้เสนอรายการ ให้กับพี่เดีย หัวหน้าค่ายเสนอให้กับพี่เดีย ส่วนตัวผมก็ ยังไม่ได้ หัวหน้าค่ายยังไม่ได้บอกอะไร ผมก็ ขึ้นรายการ3ยก ไฟท์ที่แล้วขึ้นรายการชก3ยก ผมก็โฟกัสกับ3ยก ผมยังไม่ได้โฟกัสเรื่องอนาคต
อ่ะอันนี้ถามนิดนึงครับถ้าสมมุติเขาประกบให้ชิงแชมป์ช่อง7 122 ปอนด์เจอกับเพชรสมาน
ครับผม
มุมมองคมเพชรมองยังไงบ้าง
ก็ผมก็ดีใจนะดีใจที่ถ้าได้เป็นการชิงแชมป์ช่อง7สีก็ รู้สึกดีใจก็122ผมก็ยังทำได้สบายอยู่
เคยเป็นแชมป์ไหมช่อง7
ช่อง7เคยเป็นแชมป์3รุ่นครับ
รุ่นไหนบ้าง
มี108 112แล้วก็126
อ๋อข้ามมาเลยแล้วก็อ๋อเป็น126
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เราทำ122ได้
ก็ทำได้สบายครับ
โอ้ถ้าสมมติได้โอกาสชิงก็คือเราคว้าแชมป์ได้สี่รุ่นเลยนะ
ครับ
วันนี้
ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของโปรโมเตอร์กับหัวหน้าค่ายเขาคุยกัน
วันนี้เป็นเรื่องสมมุติเนาะ
ครับ
รอดูอีกที
ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ไพโรจน์แล้วก็ทีมงานค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือแล้วก็ ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้คมเพชรครับก็วันนี้แพ้โคราชทำงานครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจมาก
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ๆขอบคุณครับ
แพ้โคราชทำงาน
ครับ